เตือนภัยโรคติดต่อในวัวควาย ในช่วงที่ผ่านมานะฮะก็ได้ยินข่าวเกี่ยวกับเตือนภัยโรคติดต่อไม่ว่าจะเป็นแอนแทรกซ์หรือว่าปากเท้าเปื่อยหรืออะไรต่างๆนานาที่ผ่านมานะครับ มีหลากหลายคนที่ออกมาทำคลิปเตือนในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เกษตรกรทั่วไปก็เกิดความแตกตื่นนะครับ เพราะว่าโรคติดต่อก็บอกว่ารุนแรงกันเป็นอย่างมากนะครับ สามารถทำให้คนเนี่ยถึงแก่ชีวิตได้ ที่ผมทำคลิปนี้ออกมานะครับผมแค่อยากจะบอกว่าเราไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรมากมายนะครับกับข่าวเหล่านี้ เพราะว่าโดยส่วนมากเนี่ยโรคต่างๆ เหล่านี้นะครับมันจะมากับแมลงปากดูดนะฮะผมก็เลยอยากจะแนะนำนะครับว่าก่อนที่มันจะมีโรคติดต่อมาถึงคอกของเราเนี่ยนะครับ เราควรที่จะป้องกันนะครับ ผมพูดเป็นประจำนะครับ เราจะป้องกันดีกว่าการแก้ไขแน่นอนครับ ทีนี้นะฮะโรคติดต่อถ้าเกิดว่ามันมากับเหลือบไรยุงเห็บหมัดเหล่านี้นะครับ เราก็รู้แล้วว่าต้นตอมันมาจากไหนนะฮะส่วนมากมันมาจากแมลงปากดูดเหล่านี้แหละครับ เราก็ควรที่จะป้องกันไว้นะครับ ไม่ให้แมลงเหล่านี้เนี่ยเข้ามาอย่างคอกของเราได้นะครับ ด้วยการฉีดเดลท็อก25พัทนะครับ ที่คอกผมเนี่ยใช้ตัวนี้เป็นประจำนะครับ 3-5 วันฉีดครั้งหนึ่งนะฮะจะช่วยป้องกันในเรื่องของแมลงปากดูดได้ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีแมลงปากดูดนะครับ ก็ช่วยให้เราเนี่ย save ในเรื่องของโรคติดต่อที่มากับวัวควายเนี่ยได้เยอะมากเลยนะครับ ผมยังไงแล้วนะฮะผมก็สนับสนุนป้องกันดีกว่าแก้ไขนะครับ